Welcome to my class.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้นักเรียนจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูบีเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายค่ะ มาคะ เมื่อเดือนที่แล้วมีคนมาดูเราร้องเพลง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ คน แล้วเดือนนี้มีคนมาดูเราร้องเพลงกี่คนล่ะคะ
อ๋อ เดือนนี้มีคนมาดูเราร้องเพลง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนครับ
เอ ถ้างั้นเดือนนี้มีคนมาดูเราร้องเพลงน้อยกว่าเดือนที่แล้วกี่คนเหรอคะ อ๋อ เมย่าคิดออกแล้ว เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเมย่าขอตัวไปคิดหาคำตอบก่อนนะคะ เริ่มแรกเลย เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าเมื่อเดือนที่แล้วมีคนมาดูร้องเพลง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ คน และเดือนนี้มีคนมาดูร้องเพลง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อยากทราบว่าเดือนนี้มีคนมาดูร้องเพลงน้อยกว่าเดือนที่แล้วกี่คนใช่ไหมคะ เราก็จะนำจำนวนคนของเดือนที่แล้วมาลบกับเดือนนี้นั่นเอง และเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ลบ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าได้คำตอบเท่าไหร่ ดังนั้นเราไปแสดงวิธีทำหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายกันเลยค่ะจากประโยคสัญลักษณ์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ลบ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เรามาเริ่มทำการตั้งลบกันเลย โดยเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่าตัวตั้งของเราคืออะไร ตัวตั้งของเราก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ตัวลบของเราก็คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเอง ดังนั้นเรานำตัวตั้งและตัวลบมาทำการตั้งลบกันเลย โดยเรานำตัวตั้งมาก่อนก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ลบกับตัวลบคือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเอง อย่าลืมนะคะ ในการตั้งลบ เราจะต้องนำเลขโดด ที่อยู่ในหลักเดียวกัน มาเขียนให้ตรงหลักด้วยนะคะ เพราะถ้าเราตั้งไม่ตรงหลักอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดในการที่จะได้ผลลบออกมานั่นเอง เมื่อเราทำการตั้งลบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เริ่มทำการลบกันเลย โดยเราจะเริ่มที่หลักหน่วยก่อนนั่นเอง เก่งมาก ซึ่งหลักหน่วยของเราก็คือ ศูนย์หน่วย ซึ่งศูนย์หน่วยของเราเป็นตัวตั้ง ไม่สามารถลบกับตัวลบก็คือสี่หน่วยได้ ดังนั้นเราจะต้องกระจายหลักสิบมาหนึ่งสิบนั่นเอง โดยที่ตอนนี้นะคะ หนึ่งสิบ ก็คือสิบหน่วย ดังนั้นตอนนี้เราจะมี อยู่ สิบหน่วยนั่นเอง เราได้สิบหน่วยมาจากการที่เรากระจาย หนึ่งสิบมานั่นเองนะคะ เลยทำให้เรามีอยู่สิบหน่วย และใน หลักสิบจากที่แรกมีอยู่หกสิบใช่ไหมคะ เมื่อเราทำการกระจายไปแล้วหนึ่งสิบเราก็จะเหลือ ห้าสิบนั่นเอง เมื่อเราทำการกระจายเสร็จแล้วเราก็ทำการลบได้เลย หลักหน่วยของเราตอนนี้เรามีสิบหน่วย สิบหน่วยลบ สี่หน่วย มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะเก่งมาก มีค่าเท่ากับหกหน่วยนั่นเอง เราก็นำเลขหกมาใส่ที่หลักหน่วย ถัดไปเราจะมาลบที่หลักสิบ ซึ่งหลักสิบของเราตอนนี้มี ตัวตั้งก็คือห้าสิบ ลบกับตัวลบก็คือเจ็ดสิบ ซึ่งห้าสิบ ไม่สามารถลบเจ็ดสิบได้ เราก็ทำการกระจายจากหลักร้อยมา โดยที่ หนึ่งร้อย ก็คือ สิบ สิบนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เราก็จะมี สิบ สิบ รวมกับ อีก ห้าสิบ ที่เรามีอยู่แล้วก็จะกลายเป็น สิบห้าสิบนั่นเอง แล้วหลักร้อยเราล่ะ หลักร้อยเราก็จะเหลือ แปดร้อยนั่นเอง เพราะเราทำการกระจายไป หนึ่งร้อยแล้วก็จะเลยเหลือแค่แปดร้อย เมื่อเรากระจายเสร็จแล้ว เราก็ทำการลบต่อเลยที่หลักสิบ สิบห้าสิบ ลบเจ็ดสิบ จะเหลือเท่าไหร่คะ จะเหลือเท่ากับ แปดสิบนั่นเอง เราก็นำเลขแปดมาใส่ที่หลักสิบ หลักถัดไปคือหลักร้อย หลักร้อยของเรามีอยู่ แปดร้อย ตัวตั้งเราคือแปดร้อยใช่ไหมคะ ลบกับตัวลบของเราก็คือแปดร้อย แปดร้อยลบแปดร้อยมีค่าเท่ากับ ศูนย์ร้อยนั่นเอง ดังนั้นเราก็ใส่ศูนย์ที่หลักร้อย หลักถัดไปคือหลักพัน เก้าพัน ลบเก้าพันมีค่าเท่ากับ ศูนย์พันนั่นเอง ดังนั้นเรานำศูนย์มาใส่ที่หลักพัน หลักถัดไปหลักหมื่น เรามีอยู่ สามหมื่น ตัวตั้งเราคือสามหมื่นใช่ไหมคะ ลบกับตัวลบคือสองหมื่น จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ต้องค่ะ จะเหลือ หนึ่งหมื่นนั่นเอง แล้วก็นำหนึ่งมาใส่ที่หลักหมื่น ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นแปดสิบหกนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ลบ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดสิบหก นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ จากที่เราอยากทราบว่าจำนวนคนที่เข้า มาดู การร้องเพลงนะคะ ของวันนี้น้อยกว่าของเมื่อวานจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดสิบหก คนนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตผลลบที่นักเรียนได้มานะคะ เราลองสังเกตดูว่า ผลลบ หนึ่งหมื่นแปดสิบหก บวกตัวลบ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ จะเท่ากับตัวตั้งคือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นเอง ดังนั้นแสดงว่า หนึ่งหมื่นแปดสิบหก เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ จากที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะ สรุปได้ว่าการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย ทำได้โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับ ถ้าหากหลักใดที่ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายจำนวนในหลักถัดไปทางซ้าย มารวมกับตัวตั้งในหลักนั้น แล้วจึงลบกัน แต่ถ้าจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายเป็นศูนย์ ต้องกระจายจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายทีละหลักตามลำดับ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทบทวนกันนะคะ